บางครั้งมันก็ต้องใช้เวลาถึง10 ปีในการได้1 ปีที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ จงเดินต่อไป จงสม่ำเสมอ สม่ำเสมอในการทำงาน สม่ำเสมอในจุดยืนของคุณ และจงสม่ำเสมอแบบนี้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะร้ายจะดียังไง ไม่ว่าทุกสิ่งมันดี หรือไม่ดีขนาดไหน จงสม่ำเสมอ คุณบอกว่าคุณพยายามไปแล้ว และมันไม่ได้ผล คุณบอกว่าคุณทำทุกอย่างแล้ว คุณอ่านหนังสือ คุณทำงาน และมันยังไม่ได้ผล มีใครหน้าไหนเคยบอกเอาไว้ ว่าการพยายามครั้งเดียวจะทำให้สำเร็จได้ คนที่เคยประสบความสำเร็จนั้นเคยพูดไว้เมื่อไหร่ว่าถ้าคุณพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ภายใน1 เดือน และคุณจะประสบความสำเร็จ และคนที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้เคยพูดไว้หรือเปล่า ว่าคุณต้องพยายามแค่6 เดือนเท่านั้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ มีใครหน้าไหนบอกไว้ว่าการยอมแพ้จะทำให้คุณเข้าใกล้ความฝันของคุณได้บ้าง ผมจะบอกคุณเองว่าตอนไหน ไม่มีวัน ถ้าคุณคิดแค่ว่าคุณจะพยายามแค่1 ปี เพื่อที่จะให้ชีวิตที่เหลือนั้นประสบความสำเร็จ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณนั้นบ้าไปแล้ว ถ้าคุณอยากเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง คุณจะต้องสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ หรืออีกคำหนึ่งก็คือทุกๆวัน มันไม่จบ มันจะไม่มีวันจบ มันคือทุกๆวันของชีวิต ในวันที่คุณพร้อม และในวันที่คุณไม่พร้อมเช่นกัน ในเวลาที่คุณได้ผลลัพธ์ และในเวลาที่คุณไม่ได้มัน ในเวลาที่มีคนมองอยู่ และในเวลาที่พวกเขาไม่ได้มอง ในเวลาที่พวกเขาเชื่อมั่นในตัวคุณ และในเวลาที่พวกเขาไม่เชื่อ ในเวลาที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และในเวลาที่คุณไม่เชื่อ ในเวลาที่ทุกอย่างเป็นไปได้ และในเวลาที่ทุกสิ่งไม่สามารถเป็นไปได้เช่นกัน มันคือทุกๆวัน ถ้าคุณอยากมีร่างกายที่ดี มันคือทุกๆวัน ถ้าคุณอยากพัฒนาการงานของคุณ คุณต้องใช้ทุกๆวัน ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี ทุกๆวัน เรียนรู้ทุกๆวัน พยายามมากกว่าเมื่อวานในทุกๆวัน เชื่อมั่นในทุกๆวัน สม่ำเสมอในทุกๆวัน แม้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็น คุณจะต้องเชื่อว่าสักวัน คุณจะกลับไปอยู่บนสวรรค์ มันไม่มีใครเคยพูดว่าเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราทำในบางครั้ง มันไม่มีใครเคยพูดว่าเราจะเป็นในสิ่งที่เราทำเมื่อเรารู้สึกอยากทำ มันไม่มีใครเคยพูดไว้ว่าเราจะกลายเป็นในสิ่งที่เราทำในเวลาอันสั้นก่อนที่พวกเราจะยอมแพ้กัน แต่มีคนพูดเอาไว้ว่าพวกเราจะกลายเป็นสิ่งที่พวกเราทำอย่างสม่ำเสมอ ฉันจะกลายเป็นสิ่งที่ฉันทำอย่างสม่ำเสมอ และคุณก็สามารถพูดได้ว่าฉันจะกลายเป็นในสิ่งที่ฉันทำและในสิ่งที่ฉันเชื่อ ในทุกๆวัน ตั้งแต่เริ่มวันยันจบวัน ความสม่ำเสมอนั้นคือกุญแจเพื่อชีวิตที่ประสบความสำเร็จในด้านกีฬา ในการเติบโตของคุณ ในเรื่องงาน ในเรื่องความสัมพันธ์ มันคือทุกสิ่งอย่าง คุณจะไม่กลายเป็นคนยิ่งใหญ่ จนกว่าคุณจะมีความสม่ำเสมอ จงสม่ำเสมอในทุกๆวัน ไม่ว่าวันนั้นจะดีหรือจะแย่